พุทฺธวจนํ สัชฌายะ อริยายธรรมอันประเสริฐ ได้แก่ ปฏิจจสมุปปาโท อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวโกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปปาโทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาปัจจยา จึงมีสังขารา สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารปัจจยา จึงมีวิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณปัจจยา จึงมีนามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปปัจจยา จึงมีสลายตนัง สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะปัจจยา จึงมีผัสโส ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะปัจจยา จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาปัจจยา จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาปัจจยา จึงมีอุปาทานัง อุปาทานปัจจยา ภโว เพราะมีอุปาทานปัจจยา จึงมีภโว ภวปัจจยา ชาติ เพราะมีภวปัจจยา จึงมีชาติคือการเกิด ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติคือการเกิด ปัจจยา จึงมีความแก่ ความตาย ความโศกะ ความปริเทวะ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นใจทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกขขันธ์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อาเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาระ สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาระ จึงมีความดับแห่งวิญญาณะ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณะ จึงมีความดับแห่งนามรูปะ นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปะ จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสานิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสานิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทานะ อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานะ จึงมีความดับแห่งภวะ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภวะ จึงมีความดับแห่งชาติคือการเกิด ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาติคือการเกิดนั่นแล จึงมีความดับสิ้น แห่งความแก่ ความตาย ความโศกะ ความปริเทวะ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นใจทั้งหลาย เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโทโหติติ ความดับลงแห่งทุกขขันธ์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ